กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขออาราธนาบุญจากพระนิพพาน และก็ขอคุณพ่อ พระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาและทุกพระบาททุกพระองค์บนชั้นพระนิพพานนะคะ ในวันนี้ตุ๊กขออนุญาตแชร์ธรรมทานเรื่องเกี่ยวกับ การที่ได้มาที่บ้านพระนิพพานนี้นะคะ ได้มาพบเจอกับ พี่วันแล้วก็ทำธรรมะเรื่องของพระนิพพานนะคะ ตุ๊กเป็นคนหนึ่งที่มาที่บ้านพระนิพพานเนี่ยอาจจะถือว่าใหม่สุดก็ได้ค่ะ ตุ๊กมาปีพ.ศ. 2562 นะคะ ซึ่ง ไม่เคยมีใครชวนมาเลยค่ะ ที่รู้จักพี่วัน เนี่ยเพราะว่าพี่สาวมาปฏิบัติกับพี่วันประมาณ 4-5 ปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยชวนเลย รู้แต่ว่าพี่เขาจะมาที่บ้านนิพพานเนี่ยทุกวันเสาร์แล้วก็กลับดึกมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร จนวันหนึ่งที่พี่ๆเขาคุยกันเรื่องของพี่วันเนี่ยเช็คคุณธรรมในจิตให้ พี่เขาคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มบ้านนิพพานนะคะ พอดีมีงานที่บ้าน เราก็เลยได้เห็นได้ยินเขาพูดกันว่าพี่วันอะเช็คคุณธรรมในจิตคนนั้นเป็นเทวดาชั้นพรหมคนนั้นเป็นเทวดาชั้นสองเนี่ยค่ะ เราก็เลยอยากรู้ เราก็เลยขอติดตามมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เข้ามา และพอได้มารู้จักพี่วันนะคะ แล้วก็พี่วันก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ พอมาเจอพี่วันครั้งแรกที่บ้านพี่วันนะคะ พี่วัน ก็จะพูดทำเรื่องของฆราวาสและพระนิพพาน พอได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันถูกจริตมาก มันโดนใจ มันเป็นธรรมที่ ไม่ได้ซับซ้อนหรือว่าไม่ได้เข้าใจยากเหมือนเวลาที่เราฟังพระทั่วไป ซึ่งตอนนั้นจิตเรามันอาจจะยังไม่ละเอียด พี่วันก็จะบอกให้เราเนี่ยรักษาศีลห้าก็พอนะคะ แล้วก็ ให้มันพิจารณาทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างคือทำหมดเลย ซึ่งมันโดนใจเรามาก แล้วก็ช่วงนั้นนะคะ พี่วันก็จะสอนเรื่องอภิญญา ซึ่งเราก็ชอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ และตอนนั้นไปประมาณ 2-3 ครั้ง พี่วันก็จะให้ทุกคนเนี่ยจับไพ่แล้วก็ถามในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ แล้วก็ ไม่ต้องบอกพี่วัน ก็คือให้จับไพ่แล้วก็ จำไว้ ในใจ แล้วพอแต่ละคนก็มาถึงคิว พอมาถึงคิวของเราอะค่ะ พี่วันก็จะรู้เหมือนรู้เรื่องราวทั้งหมดเลยว่าตอนนั้นเรามีอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นในใจ พี่วันก็จะมีแต่บอกว่า พอพี่วันจับมือเราปุ๊บ พี่วันก็บอกว่า คนนี้อะเบื้องบนกำลังเอาคืน แล้วก็ พี่วันก็บอกให้เราเนี่ยไปนั่งหน้าพระพุทธรูปที่อยู่บ้านพี่วันนะคะแล้วก็พ่อพระพิฆเนศนั่งสมาธิ8นาทีนะสงบนิ่งแล้วค่อยกลับมาหาพี่วันเขาไม่ต้องพูดอะไร ซึ่งเราก็ทำตามพี่วัน แล้วก็ได้กลับมาหาพี่วันหลังจากนั่งสมาธิเสร็จค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะผ่านไปไม่นานเราก็ได้รับโชคทิพย์นะคะซึ่งปกติเราก็ไม่ได้อันนั้นหรอกแต่ว่าพอผ่านไปแล้วเรากลับมาบ้านพี่วันอีกพี่วันก็บอกว่า พี่วันเลยบอกอีกทีนึงว่าเบื้องบนอะมาบอกพี่วันว่าเราอะมีเรื่อง ที่ต้องเอาคืนแล้วก็ เหมือนมีเจอวิบากกรรมอย่างนี้นะคะแล้วเบื้องบนบอกพี่วันว่าให้ช่วยน้องหมายถึงช่วยตุ๊กนะคะท่านก็เลยให้ไปนั่งสมาธิแล้วท่านก็เมตตาเรา ค่ะนั่นก็คือครั้งแรกที่ประทับใจมากๆจนทำให้กลับไปกับพี่วันไปหาพี่วันไปปฏิบัติกับพี่วันอีกเรื่อยๆนะคะและปีนั้นเป็นปีที่โชคดีมากที่พี่วันพา พี่ๆและสมาชิกในบ้านนิพพานนะคะไปที่วัดท่าซุง แล้วก็วัดเขาสมโพธิซึ่งเราก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ไปด้วยนะคะครั้งแรกที่ไปวัดเขาสมโพธิเนี่ยได้ไปแค่วันเดียวเพราะว่า ไปวันเสาร์แล้วก็กลับวันอาทิตย์ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเราติดงานแต่ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะดีเทลจะไม่ลงรายละเอียดนะคะเพราะว่าพี่ๆหลายคนก็พูดไปแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประทับใจเวลาไปกับพี่วันนะคะเพราะว่าพี่วันจะรู้หมดเนาะว่าตรงนี้มีอะไรมีอะไรแล้วก็เราจะรู้สึกอุ่นใจมากตอนไปที่วัด เขาสมโพธินะคะพี่วันก็จะพาไปที่ใต้ต้นโพพี่วันก็จะบอกว่าพ่อพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จะบอกแล้วว่าตรงนี้จะเป็น ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากแล้วเป็นศักดิ์สิทธิ์มากๆก็คือเป็นสามแดนโลกธาตุเปิดให้เจอกันขอขมากรรมกันได้ตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะถ้าผิดถูกกราบขออภัยนะคะอันนี้ก็ แล้วก็พี่วันก็จะพาขึ้นถ้ำอรหันต์นะคะแล้วก็ ระหว่างทางที่ขึ้นลงเนี่ยค่ะเราก็จะเจองูพี่วันก็บอกว่าการที่เจองูเนี่ยจะถือว่าเราโชคดีมากเหมือนเพราะว่าพี่วันเนี่ย ตอนที่พี่วันมาพี่วันเจองูก็ เหมือนท่านมาบอกว่าพี่วันจะบรรลุธรรม เมื่อเจองูจะเจอความโชคดีไงค่ะพอเราไปเราก็ได้เจองูเหมือนกันค่ะ แล้วก็พี่วันก็จะพาไปตามรอยหลวงพ่อคงนะคะแล้วก็ไปสัมผัสจุดนั้นจุดนี้ที่มีพลังมันเป็นอะไรที่ถือว่าดีมากๆเลยค่ะที่เรามีคนที่เรานับถือเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะบอกว่า ตรงนี้พิงพลังงานนะถ้าอยากขออะไรขอตรงนี้นะหรือว่าตรงนี้ท่านมีพลังงานพิเศษอยู่ตรงนี้อย่างนี้นะคะซึ่งถ้าหากเราไปเองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยค่ะว่าตรงไหนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้น อีกครั้งหนึ่งก็คือได้ไปที่วัดท่าซุงซึ่งไปรอบที่2เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงตุลาคม ไปกันเยอะมากเลยนะคะช่วงนั้นแล้วก็โชคดีมากๆที่ วันที่ไปรอบนั้นน่ะพี่วันได้เมตตามานั่งรถตู้ที่ตุ๊กนั่งอยู่กับพี่ๆนะคะแล้วก็ตลอดทางเนี่ยพี่วันก็จะเมตตาให้ทำกับคนที่ถามระหว่างทางอย่างนี้นะคะพี่วันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพี่วันจะเมตตามากๆเลยค่ะพี่วันจะไม่เคยแสดงอาการเหน็ดเหนื่อยหรือเหนื่อยเลยนะคะ กับน้องๆ แม้ว่าพี่วันจะต้องพูดตลอดหรือว่าลงไปที่วัดอย่างนี้นะคะพี่วันจะต้องผลักบุญให้น้องๆบางคนอย่างเงี้ยค่ะพอไปวัด ท่าซุงนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดค่ะพี่วันก็จะบอกว่าตรงนี้ดียังไงตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ยังไง ให้ไปเสี่ยงเซียมซีให้ไปกราบขอพรหรือให้ไปนั่งส่งบุญอย่างนี้นะคะซึ่งไปรอบนั้นน่ะ คนเยอะมากๆ60กว่าคน แล้วแต่ละคนเนี่ยบางทีก็เจอวิบากกรรมก็ต้องมาให้พี่วันผลักบุญให้พี่วันก็จะนั่งทำให้ทุกคนพี่วันไม่เคย ปิปากบ่นว่าเหนื่อยหรือว่าหิวน้ำหรืออะไรเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ แต่ก็จะมีช่วงนึงช่วงบ่ายวันนั้นก็จะมีพระที่รอพี่วันอยู่นะคะ ที่วัดท่าสูงก็จะมาเชิญให้พี่วันไปที่บ้านลูกศิษย์ จนค่ำจนมืดเลยค่ะจน 2-3 ทุ่มกับ 4 ทุ่มนะคะประมาณนี้จำไม่ได้นะคะ ซึ่ง อัญเชิญยานลงที่พี่วันนะคะ แล้วพวกเราก็รอพี่วันที่เรือนนอนที่วัดท่าซุงอะค่ะ ก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะก็จะ มานอนห้องเดียวกับเราซึ่งห้องที่เราได้นอนนะคะเป็นห้องที่ใหญ่มากเป็นเหมือน รับรองพิเศษซึ่งมันว่างที่เดียวก็โชคดีมากๆแต่ปรากฏว่าพอพี่วันกลับมานะคะน้อง ก็ได้มาคุยกับน้องว่าน้องคนนี้บอกว่ามีพระรูปหนึ่งได้บอกว่าจะมีคนอุดรมาซึ่งคนอุดรคนนี้ก็หมายถึงพี่วันนะคะกับทีมงานบ้านนิพพานเขารู้ว่าเราจะมาโดยที่ทางเราก็ไม่เคยแจ้งไม่เคยบอกนะคะท่านรู้ได้ด้วยญาณแล้วเขาก็ รอพี่วันแล้วเขาก็แจ้ง ลูกศิษย์ หรือคนที่ พระท่านอาจจะสนิทเลยที่รออยู่เนี่ยค่ะว่าพี่วันเนี่ยมีความพิเศษอะไรยังไงว่าพี่วันเนี่ยของจริงเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ไป11คนนะท่านได้ทดสอบพี่วันแล้วค่ะแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะก็ได้บอกว่า ก็รอที่จะเจอคนอุดรกลุ่มนั้นเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่เจอเลยจนเช้านะคะค่อยมารู้อีกทีนึงว่า คนที่ คนที่เขารอคือพี่วัน แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพระรูปนั้นพูดถึงพี่วันยังไงแบบ ว่าพี่วันเนี่ยมีความพิเศษแล้วก็มีอะไรดีแล้วก็มีลูกศิษย์แล้วก็รู้เรื่องมโนยิทธิอะไรพวกนี้ด้วยค่ะซึ่งเขาก็รอที่จะพบแล้วเขาก็ดีใจมากๆซึ่งไม่คาดคิดมาก่อนว่าคนที่เขารอจะได้มานอนห้องเดียวกันอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นพี่วันก็จะแนะนำให้น้องๆนะบูชา คุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีที่เป็นรูป ที่เป็นปางนิพพานนะคะซึ่งพวกเราก็บูชากันเกือบทุกคนแล้วพี่วันก็เมตตามากๆอัญเชิญพลังงานลงให้ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือขอเล่าความประทับใจเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็ในสิ่งที่ได้มากับพี่วันนะคะ ซึ่งพี่วันอยากจะบอกว่าพี่วันเมตตากับทุกคนพี่วันไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยหรืออะไรเลยแม้กระทั่ง หิวน้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะพี่วันจะไม่เคยพูดเลยน้องๆต้องคอยสังเกตน้องๆต้องคอย support ให้พี่วันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอปี63 64นะคะพี่วันก็ได้ปิดบ้านไปซึ่ง เราก็ไม่ได้กลับไปอีกนะคะได้ไปแค่วันที่24ธันวาปี2564ซึ่งไปครั้งนั้นก็เป็นท้ายปีใกล้วันเกิดพี่วันไปอวยพรวันเกิดพี่วันแล้วพี่วันก็ปิดบ้านอีกตอนนั้นพี่วันเปิดให้ไปแค่ครั้งสองครั้งนี่ค่ะแต่เรา ไปแล้วพี่วันก็ปิดบ้านอีกจนมาเปิดปี2565คือปีที่แล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่พวกเรากลุ่มนิพพานบ้านนิพพานที่ช่วยงานพี่วันณตอนนี้ค่ะคือเราตั้งใจ เราตั้งจิตถึงพ่อที่อยากให้พี่วันเปิดแล้วก็อยากให้พี่วันทำออนไลน์เพื่ออยากให้คนเนี่ยรู้จักกับ ธรรมะของ ธรรมะเปิดโลกแล้วก็เรื่องของพระนิพพานอยากให้พี่วันเนี่ยสอนทำเรื่องพระนิพพานให้คนได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็รู้ว่า ฆราวาสเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ ค่ะแล้วก็อัศจรรย์มากๆในช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วพี่วันก็ได้เปิดบ้านและหลังจากนั้นพี่วันก็เปิดบ้านมาตลอดแล้วก็ได้ ทางเราแล้วก็ตัวตุ๊กเองได้รับความเมตตามากๆจากพี่วันให้ได้เข้าไปช่วยงานได้ไปช่วยดูแลอัดเสียงทำ นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ ค่ะนี่คือสิ่งที่อยากจะแชร์ ขอรวบรัดแบบนี้นะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้รับรู้มาอยากจะบอกทุกท่านว่าตุ๊กเป็นคนหนึ่งที่เคยลังเลสงสัยในตัวพี่วันนะตอนนั้นนะคะพอได้มาอยู่ได้มาปฏิบัติจริงๆยิ่งนานเข้ายิ่ง ยิ่งอยู่ใกล้ชิด ยิ่งได้ดูแลรับใช้ได้ใกล้ชิด ยิ่งรู้ว่าพี่วันเนี่ยของจริงค่ะ แล้วก็ยิ่งฝึกปฏิบัติ ยิ่งพี่วันพาเข้าฌานเข้าญาณระดับ 8 ระดับ 9 ถอยฌานแล้วมันทำให้จิตเรามันเปลี่ยนแปลงไปมากมากๆจนไม่คิดว่าเราคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่เคยมีทิฏฐิมานะหรืออัตตาตัวตนสูงจะสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ และยิ่งได้อยู่กับทีมงานที่อยู่กับพี่วันก้นกุฏิอย่างพวกพี่บุ๋มมีนะคะ พี่ตั้มเนี่ยก็จะอยู่กับพี่วันมานานมาก ทุกคนจะมีจุดเด่น จะมีสิ่งดีๆที่เกร็ดเล็กๆน้อยๆไม่เหมือนกัน แล้วมาหล่อหลอมมารวมกันเหมือนเป็นกำลังของพี่วันที่ดีมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆของเราค่ะ ในวันนี้ก็ขอแชร์เท่านี้แล้วกันนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบุญจากการเผยแพร่แชร์ธรรมะนี้ออกไปส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรของตุ๊ก แล้วก็ส่งถึงกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้รับฟังในวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่วันที่เมตตาให้ได้แบ่งปันธรรมนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
อนุโมทนาม
อนุโมทนา
ิ